วิสาหกิจชุมชนไพรบ้านทุ่งเกิดจากการที่สมาชิกของเราเนี่ย เป็นผู้สูงอายุ ว่างงานกันก็เลยรวมตัวกันมาจัดตั้งกลุ่มขึ้น เพื่อที่ จะได้หารายได้เข้ากลุ่ม เข้าครอบครัว แรงบันดาลใจก็เกิดจากการที่มหาวิทยาลัยม.เกษตรได้มีจัดการฝึกอบรมด้านอาชีพขึ้นเราก็ส่งสมาชิกเข้าไปฝึกอบรมที่มหาลัยในหลักสูตรของการทำ ยาดมสมุนไพร แล้วก็การทำดอกไม้ประดิษฐ์จากเศษผ้าที่เหลือทิ้ง คือเราก็ได้ขายแล้วก็มีรายได้เข้ามา จาก ทุนที่น้อยนิดแต่ เราลงทุนครั้งเดียว ค่ะก็ทำให้เรามีรายได้มีกำไรขึ้นเข้ามาตอนนี้เราก็ได้คืนทุนแล้วเข็มกลัดพวงกุญแจเครื่องประดับของที่ระลึกงาน handmade สกลนคร มีแถมมีเคลมส่งฟรีสวยหรูดูแพง by hand